สวัสดีครับผมจองเดียนะครับ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับแล้วก็อรุณสวัสดิ์นะครับตอนเช้า FC ทุกท่านที่น่ารักนะครับผมเนาะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ FC เด็กๆแก๊งสีขานี่ <laughs> ดูตาครับผมตาสีฟ้า อ่ะหิวแล้ว น้องหิวแล้วเหรอ น้องหิวกันแล้วเหรอนี่ไปเล่นกันก่อนไป อันนั้น หิวแล้วอันนั้น น้องหิวแล้ว ดูตาครับ ไอ้นี่ตาสีฟ้าหรือเปล่าโอ้ขนาดดำก็ยังตาสีฟ้านะครับ ปล่อยเขาเล่นก่อนครับ <laughs> เปียกหมดแล้ววิ่ง <laughs> ลงเรียบร้อยออกมาวิ่งเล่นก่อนนะครับผมเนาะ อันไหนที่ไม่วิ่งนี่ คนไหนไม่วิ่งก็นอนนะครับ ไหนไม่วิ่งก็นอนนอนตาสีฟ้าทั้งนั้นเลยดูเลยครับ ตาสีฟ้าทั้งนั้นเลยหิวอ่ะ หิวอ่ะ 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 ก็หิวอ่ะ ก็หิวอ่ะ เจ้าก็หิวอ่ะ เจ้าก็หิวอ่ะ ใครค้างอยู่วะนู่น ฮะ ใครค้างอยู่นู่นใครค้างอยู่นู่น ใครค้างอยู่นู่นใครนอนค้างอยู่นู่น ใครนอนค้างนอน นอนเล่นกันก่อนไป เช้าเช้า ยังไง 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 ยังไง3 6อีกหนึ่งไปไหน นู่นรับ ปล่อยแม่ไปเล่นบ้างปล่อยแม่ไปยืดเส้นยืดสายบ้าง ใช่ไหม แน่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 ดู เมื่อกี้เขาเนี่ยเขานอนอยู่ ดู อ๋อดีดี้มาแล้วเหรอ โอ้ยดีดี้มาแล้วเหรอ <laughs> แม่ดีดี้มาแล้วเหรอไปไหนมาดีดี้ไปไหนมา นอนเล่นกับลูกตรงนี้แหละ ไปเร็วยังไงเดินไปเร็วไปนู่นหาแม่ไปเร็วไป เร็วเร็วมานี่มา มาเร็ว มาเร็ว ไหนแล้วไม่นั่งไงดีอ่ะดีดี้ฮะ นั่งไงดีเร็วไปนั่งไงดี แน่แน่ แน่แน่ ตามแม่ก็ครับ เดี๋ยวเอาอาหารเม็ดให้ลองดูเล่นๆนะครับ ให้เคี้ยวเล่นๆนิดนึงนะครับไม่ได้ให้มา ให้เด็กๆหัดเคี้ยว นี่บรรยากาศนะครับสาวๆ ไม่จะให้เด็กแล้วครับให้แม่ดีๆแต่ว่าเด็กๆแย่งหมด กินแน่นอนจริงครับผม ให้กินเล่นๆนะครับ กินเป็นเหรอฮะ ของกินเล่นเนี่ยก็ให้แม่กินเนี่ยน้องกินเป็นกันเหรอ ฮะ กินเป็นกันเหรอ ฮะ เดี๋ยวดีๆเดี๋ยวแป๊บเดียว เดี๋ยวให้ใหม่ ใส่ถ้วยดีกว่าเนาะไม่งั้น เด็กๆนี่ครับอาหารเม็ดให้ดีๆกินเล่นก่อนนะครับแต่ตั้งข้างหลังไม่ได้นะครับผมเนาะ ตั้งข้างหลังเด็กๆวนกันครับไม่ได้เดี๋ยวก็ท้องอืดเนาะ เรียบร้อยไป เสียเม็ด ดู กินเป็นกันหมดแล้วกับเด็กๆมา แสดงว่าอาหารนี่ผสมกับแช่น้ำไว้นั่นได้นะครับลุงเดียคิดว่าเนาะ แต่ก็ยังเด็กอ่อนเกินครับผม ตอนนี้มันสำหรับอาหารหมาโตเนาะ หมาขวบขึ้นนะครับ แต่เมื่อเด็กๆ กินได้หมดแล้ว เมื่อน้องกินเก่งกันทั้งนั้นมา น้องกินเก่งกันทั้งนั้นมา ช่างนะ เหลือสัก 10-20 เม็ดได้ครับผม ให้ลูกไปนะดีๆ เนาะ ให้ดีๆ กินรองท้องมาครับ น่า <laughs> นี่ปล่อยได้แล้วครับผม ปล่อยเขาเล่นข้างหน้าก็ได้นะครับ เพราะว่าหน้าถนนก็ไม่กล้าออกไปไหนครับ เต็มขอบปูน <laughs> ลุงเดียลองสังเกตแล้วดูแล้วนะครับตะกี้ ว่าดีๆ วิ่งหายไปถึงลุงเดียเดินไปหน้าถนนว่าเขาตามมาไหมนะครับ เดินไปแค่ขอบปูนแค่หญ้าก็วิ่งกลับครับ ตอนนี้ยังกลัวนะครับ อนาคตไม่แน่ <laughs> ว่าไง ฮะ ว่าไง น้องอันนี้ไหน ไหนน้องดูดิ ฮะ ไหนน้องดูดิ เออ โอเคครับผม เด็กๆ อยู่สักพักก่อนเนาะ นี่นะครับ นี่ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ เช้าๆ นะครับ อรุณสวัสดิ์ แล้วก็ FC ทุกท่าน FC ต่างประเทศ FC ชาวใต้เราทุกคนครับ สวัสดีครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ